สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
อีฉานหยินรั่วปิงและหลิงเชืออย่ารู้จักเจียงอี้อยู่แล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปลอมตัวและฟื้นคืนรูปลักษณ์เดิมของเขาแต่หยินรั่วปิงและหลิงเชืออย่าก็คุ้นเคยกับกลิ่นอายวิญญาณของเขา ยิ่งอีฉานยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะนางได้พบเจียงอี้ที่ทะเลมรณะ2 ครั้งและยังช่วยเขาไว้ที่ทะเลบูรพาเวิงว้างและใช้เวลาด้วยกันนับ10 วันในโลงศพโบราณในตอนแรกพวกนางทั้งสามไม่ได้สนใจเจียงอี้มากนัก แต่ที่หยินรั่วปิงจำเขาได้เพราะสภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์ส่วนหลิงเชืออย่าจำเขาได้เพราะเขาบอกว่ารู้จักอีฉานและหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่สะพานไร้ประโยชน์ก็ยังได้สร้างความประทับใจให้กับทั้งคู่มากขึ้นเล็กน้อย ส่วนอีฉานไม่ได้สนใจเจียงอี้เลยแม้แต่น้อยไม่เช่นนั้นนางจะไม่ทิ้งเขาไว้ที่ทวีปเฟิ่งหมิงและคงพาเขากลับไปที่ตระกูลแล้ว ทั้งสามคนนี้ล้วนเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์และเป็นทายาททางสายเลือดโดยตรงของเก้าตระกูลจักรพรรดิพวกนางได้พบเจอสิ่งที่น่าอัศจรรย์มามากมายฉะนั้นอัจฉริยะเช่นเจียงอี้จึงถูกมองว่าเป็นคนธรรมดาและยิ่งไปกว่านั้น ร่างของเจียงอี้เองก็ได้ถูกทำลายไปเพราะศิลาสวรรค์แล้วแต่แน่นอนว่า หลังจากเหตุการณ์ในวันนี้เจียงอี้ได้ทำให้พวกนางทั้งสามเลื่อมใสมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอีฉานและหยินรั่วปิงพวกนางทั้งคู่มองไปที่เจียงอี้ด้วยสายตาเสียดาย เจียงอี้อาศัยความแข็งแกร่งขอบเขตจินกังและสถานะที่ไม่มีภูมิหลังใดๆและความกล้าหาญที่จะแข่งขันกับเหล่านายน้อยและคุณหนูเหล่านี้แล้วเขายังเลือกระดับยากนรกที่เป็นระดับที่ไม่มีใครกล้าเลือกอีก ไม่เพียงแต่เขาจะไม่ตายแต่เขายังผ่านด่านมาได้อย่างต่อเนื่องและได้สมบัติที่แข็งแกร่งทั้ง3ชิ้นไปครองอีกด้วยที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นผู้เปลี่ยนกฎของราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับหากเป็นคนอื่น พวกเขาคงจะบอกว่าเขาแค่โชคดีแต่พวกนางทั้งสามคนรู้ดีว่าไม่ว่าเจียงอี้จะได้สมบัติทั้งสามชิ้นมาได้อย่างไรนั้นมันไม่ใช่โชคการล่าสมบัติมีมานานกว่า700,000 ปีในทุกๆพันปีที่ผ่านมา แม้ว่าหลายครั้งที่ราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับจะปรากฏในที่ที่เงียบสงบเกินไปซึ่งไม่มีเวลาให้ผู้คนได้เข้าไปแต่ใน700,000 ปีที่ผ่านมามีนายน้อยและคุณหนูมากมายเท่าใดที่เข้าไปในนั้น มีอัจฉริยะกี่คนที่เข้าไปในนั้นทำไมไม่มีผู้ใดเปลี่ยนกฎได้มาก่อน ซึ่งนี่มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามันคือความสำเร็จที่ท้าทายสวรรค์แล้วกฎของราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับไม่เคยเปลี่ยนแปลงมานานกว่า 700,000 ปีแต่เจียงอี้กลับเปลี่ยนมันได้ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาไม่ธรรมดา มันหมายความว่าราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับยอมรับเจียงอี้แล้ว แล้วจะมีผู้ใดอีกบ้างที่สามารถทำเช่นนี้ได้ แต่น่าเสียดายนักไม่ว่าเขาจะพิเศษแค่ไหนแต่ในความคิดของพวกนางทั้งสามก็คิดว่าเจียงอี้คงไม่รอดพ้นชะตากรรมแห่งความตายในวันนี้ไปได้มันคงจะไร้ประโยชน์แม้ว่าอีฉานและหยินรั่วปิงจะยืนหยัดปกป้องเจียงอี้ เพราะเสียเฟยและเจี้ยนอูอิงคงไม่ไว้หน้าใครอย่างแน่นอนเพราะพวกเขามุ่งมั่นที่จะได้ครอบครองสมบัติทั้งสามชิ้น ดังนั้นพวกนางทั้งสามจึงเผยสายตาแห่งความเสียดายออกมาและอีฉานเองก็ถึงกับถอนหายใจเบาๆออกมาทุกคนอย่าขยับไม่เช่นนั้นข้าจะทำลายย่ามังกรยาจกซะ เสียงคำรามที่ทำให้ร่างอันบอบบางของทั้งสามคนสั่นสะท้านขึ้นมาดวงตาของอีฉานและหยินรั่วปิงสว่างขึ้นและเห็นด้วยกับความฉลาดของเด็กคนนี้เงียบๆดูท่าแล้วมันยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนกว่า70คนทั้งหมดยืนอยู่กลางอากาศเนื่องจากเจี้ยนอู่อิงและเสียเฟยเห็นว่าย่ามังกรยาจกนั้นล้ำค่าเป็นอย่างยิ่งและหากเจียงอี้ทำลายมันไปจริงๆมันก็คงจะแย่มากแน่ๆทุกสายตาจับจ้องไปยังกล่องหยกสีขาวในมือเจียงอี้ขณะที่แผ่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาออกไปเพื่อตรวจดูว่าย่ามังกรยาจกอยู่ในนั้นจริงหรือไม่ แต่น่าเสียดายที่กล่องหยกมีอาคมยับยั้งอยู่จึงไม่มีผู้ใดมองทะลุเข้าไปได้เลยมันคือความจริง ย่ามังกรยาจกอยู่ในนั้นจริงๆ คนแรกที่พูดออกมาคือหยินรั่วปิง ริมฝีปากของนางขยับขณะที่พูดว่า ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของย่ามังกรยาจกหยินรั่วปิงมีร่างน้ำแข็งและไม่มีใครสงสัยในคำพูดของนาง และการที่เจียงอี้สวมชุดเกราะเมคาอัคคีอยู่นั้นมันก็หมายความว่าย่ามังกรยาจกต้องอยู่กับเขาแน่นอน นี่เจ้านะข้าเป็นหลานชายจักรพรรดิแห่งศาสตรา นามว่าเจี้ยนอู่อิง ส่งย่ามังกรยาจกมาให้ข้าแล้วข้าจะไม่เอาวิชาหลีกสวรรค์และเกราะเมคาอัคคี และข้ายังรับประกันได้เลยว่าเจ้าจะได้รับความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งชั่วชีวิตข้ามีนามว่าเสียเฟยประมุขน้อยตระกูลเสีย ส่งย่ามังกรยาจกมาให้ข้าและข้ารับประกันได้เลยว่าจะไม่มีผู้ใดแตะต้องเจ้าได้และข้าจะให้เจ้ามีเกียรติและความรุ่งโรจน์ไปชั่วชีวิตเจ้าหนูข้ามีนามว่าหูนี่จักรพรรดิอุดรหวูซางเป็นปู่ของข้า หากเจ้ามอบสมบัติทั้งสามชิ้นให้แก่ข้า ข้าจะรับประกันชีวิตของเจ้าว่ายังไงล่ะ และข้าจะให้เจ้าเข้าร่วมกับโถงวรยุทธ์ด้วย ข้ามีนามว่าถูหลง ในเวลาเดียวกันข้อความเสียงที่ส่งมาก็สะท้อนอยู่ในใจของเจียงอี้ ไม่เพียงแต่เจี้ยนอู่อิงและเสียเฟย แต่หวูนี่ ถูหลงและหลิงชีเจี้ยนเองก็ส่งข้อความมาด้วยเช่นกัน และเขาต้องยอมรับว่าทั้งสามคนหลังนั้นน่าไม่อายจริงๆ หากเจียงอี้มอบให้พวกเขาทั้งสามไป เขาอาจจะตายไปโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ เจียงอี้นั้นสวมเกราะรบสีแดงอยู่ มันไม่ใช่แค่เพียงเกราะที่กันเพียงแค่ลำตัว แต่มันห่อหุ้มเจียงอี้เอาไว้ทั้งร่าง ชุดเกราะนี้ถูกหลอมด้วยวัสดุลึกลับและมีลวดลายที่งดงาม ไม่เพียงแต่มันจะดูสง่างามแล้ว แต่มันยังดูน่าหลงไหลไปด้วยสีแดงอ่อนๆอีกด้วย พอได้แล้วพวกเจ้าทุกคนเลิกส่งข้อความมากันเสียที เจียงอี้ไม่รู้วิธีการบินดังนั้นร่างของเขาจึงตกลงไปตามธรรมชาติ โชคดีที่เมื่อราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับหายไป ร่างของเขาก็ลอยอยู่กลางอากาศและลงไปยืนอยู่ตรงยอดเขา ใบหน้าของเขาดูไม่ร้อนรนเลย เขามองไปรอบๆและพูดอย่างแผ่วเบาว่า ทุกๆท่านข้าน้อยผู้ต่ำต้อยรู้ดีว่ากำลังของข้านั้นไร้สามารถและข้าได้ตกอยู่กับบาปร้ายแรงที่ได้ครอบครองสมบัติทั้งสามชิ้นนี้ ข้ารู้ดีว่าข้าจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนหากข้าไม่ส่งสมบัติเหล่านี้ให้ และตัวข้าเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะเก็บมันไว้เอง ทุกท่านโปรดรอให้ข้าจัดการบางอย่างให้เสร็จก่อนได้หรือไม่ แล้วข้าจะมอบสมบัติเหล่านี้ให้ พวกท่านทั้งหมดสามารถสู้เพื่อเอามันไปได้โดยอาศัยกำลังของพวกท่านเอง ว่ายังไงล่ะ เมื่อเจียงอี้พูดจบข้างนอกก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันที ใครจะไปคิดว่าเจียงอี้จะเจียมเนื้อเจียมตัวเช่นนี้ เขาพร้อมที่จะให้สมบัติทั้งสามชิ้นนี้จริงๆหรือ ดวงตาของวูนี่ ทูหลงและหลิงชีเจี้ยนสว่างขึ้นทันที เดิมทีพวกเขาทั้งสามคิดว่าตัวเองคงไม่มีโอกาส แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจริงหรือ หากพวกเขาทั้งสามได้สมบัติไปตระกูลเสียและจักรวรรดิเฟยหม่าคงไม่กล้าสังหารพวกเขาหรอกใช่ไหม ดวงตาของเสียเฟยและเจี้ยนอู่อิงก็สว่างขึ้นเช่นกัน ตระกูลของพวกเขามีผู้เชี่ยวชาญมากมายและมันเป็นเรื่องแน่นอนว่าพวกเขาทั้งสองจะได้สมบัติไปในท้ายที่สุดตราบใดที่เจียงอี้ไม่ทำลายย่ามังกรยาจก ทุกคนก็ยังสามารถต่อรองได้อยู่อีฉานและหยินรั่วปิงมองหน้ากันและเกิดความสงสัยขึ้นในดวงตาของพวกนาง ความดื้อรั้นและไม่ยอมใครของเจียงอี้ในตอนที่อยู่บนสะพานไร้ประโยชน์ยังคงอยู่ในใจของหยินรั่วปิง นางคิดว่าเจียงอี้ไม่ใช่คนประเภทที่ยอมจำนนง่ายๆนี่เขาพยายามจะทำอะไร อีฉานเคยเจอเจียงอี้อยู่ไม่กี่ครั้งและนางก็เชื่อเช่นกันว่าเจียงอี้ไม่ใช่คนขี้ขลาดที่จะยอมจำนนต่อผู้อื่น เสียงอันเย่อหยิ่งสะท้อนออกมาพร้อมกับดึงสติของทั้งคู่กลับมา เสียเฟยเผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมาขณะที่เขาถามอย่างไม่แยแสว่าเจ้าอยากจัดการสิ่งใด ตราบใดที่มันไม่มากเกินไปนายน้อยผู้นี้จะช่วยเจ้าเอง เจี้ยนอู่อิงเองก็ไม่อยากเป็นผู้เสียเปรียบในขณะที่ปากของเขากระตุกและพูดว่าแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากเย็น แต่นายน้อยผู้นี้จะช่วยให้เจ้าทำมันให้สำเร็จเอง ฮ่าฮ่าพวกท่านทั้งสองโปรดรอก่อน เจียงอี้ยืนอยู่เหนือยอดเขาและถูกล้อมรอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่อยู่กลางอากาศและห่างกันไม่ถึง300เมตรแต่เขาก็ไม่ได้เป็นกังวลเลย แก่นแท้พลังหมุนเวียนอยู่รอบฝ่ามือเขา ตราบใดที่เขาบีบมันย่ามังกรยาจกก็จะถูกทำลายลงไป เขานิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะตอบอย่างเคอะเขินว่า อ้อใช่พวกท่าน พอจะรู้วิธีส่งข้อความไหม ถ้าไม่รู้จักการส่งข้อความใดๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้คนด้านล่างนิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะหัวเราะออกมา อีฉาน หยินรั่วปิงและหลิงเชือหย่าเองก็หัวเราะออกมาเช่นกัน จอมยุทธทุกคนต่างรู้วิธีการส่งข้อความเสียงกันทั้งนั้น แต่เจียงอี้กลับไม่รู้เรื่องเลยแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะมาถึงขอบเขตจินกังแล้วเนี่ยนะ หลิงเชืออยากกระแอมและพูดว่าเจ้านี่โง่เขลานักเจ้าเพียงแค่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพ่งไปยังคนผู้นั้นและเปลี่ยนสิ่งที่เจ้าต้องการจะพูดเข้าไปในความคิดหลังจากนั้นเจ้าจะส่งข้อความไปยังผู้รับได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณแม่นางหย่าเจียงอี้ยักหน้าเขาเหลือบมองไปที่เสียเฟยและเจี้ยนอู่อิงให้คนของพวกท่านถอยไป10 กิโลเมตรข้าเพียงต้องการส่งข้อความเสียงและหลังจากนั้นข้าจะมอบสมบัติด้วยมือทั้งสองข้างของข้า หรือไม่งั้นก็ เหอะเหอะสีหน้าของเสียเฟยและเจี้ยนอู่อิงเปลี่ยนไปหากพวกเขาถอยไป10 กิโลเมตรอู่นี่ อีฉานและคนอื่นๆก็มีโอกาสที่จะฉกชิงสมบัติไปได้เช่นกันเป็นไปได้ไหมว่าเจียงอี้คิดจะหาที่ลี้ภัยจากหนึ่งในตระกูลพวกเขาหรือ ข้อความที่เขาส่งมานั้นส่งมาเพื่อให้เขาได้ติดต่อกับตระกูลนั้นเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า เสียเฟยจ้องไปที่เสียดวินและความเยือกเย็นก็กวาดมองไปยังเสียดวินก่อนที่เขาจะโบกมือทุกคนถอยกลับมาทุกคนจากตระกูลเสียบินกลับมา แต่เสียดวินป้องมือไปที่เจียงอี้ในขณะที่แสงสีแดงส่องประกายอยู่ในดวงตาของเขาก่อนที่จะตอบว่านายน้อยตระกูลเสียซื่อตรงกับเรื่องนี้จริงๆข้าหวังว่าท่านจะตัดสินเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันเป็นเพียงประโยคธรรมดาแต่ในตอนนั้นเองอีฉานหยินรั่วปิงวูนี่และคนอื่นๆก็มีท่าทีเปลี่ยนไปทันใดนั้นอีฉานก็ส่งข้อความมาว่าเชียงอี้ระวังตัวด้วยเสียดวินกำลังโจมตีดวงจิตวิญญาณของเจ้าดูเหมือนว่ามันจะช้าไปกว่าที่เจียงอี้จะรู้ตัว เขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างเข้ามาในดวงจิตวิญญาณของเขา มันเหมือนกับเข็มสีแดงบางๆนับหมื่นที่เจาะเข้ามาในทะเลแห่งดวงจิตของเขา ซึ่งมันเร็วมากและใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก่อนที่จะเข้ามาถึงทะเลแห่งดวงจิตของเขา การจู่โจมดวงจิตวิญญาณเจียงอี้ฝืดฟัดออกมาอย่างเย็นชา ดาบวิญญาณภายในดวงจิตของเขาเริ่มแล่นไปรอบทะเลแห่งดวงจิตและรอจนกว่าเข็มแดงบางๆนับหมื่นจะพุ่งเข้ามาก่อนที่จะปะทะกัน เสียงระเบิดดังก้องอยู่ในทะเลแห่งดวงจิต เข็มบางๆนับหมื่นเล่มถูกดาบวิญญาณปราบปรามอย่างไร้ปราณี และเพียงพริบตาพวกมันทั้งหมดก็ถูกกำจัดไปในขณะที่ดาบวิญญาณทั้ง36เล่มไม่มีความเสียหายใดๆเลย เสียดวินกระอักเลือดออกมาในขณะที่ร่างของเขาสั่นเทาและล้มลง ยิ่งเขาพยายามจะได้เปรียบแต่มันกลับยิ่งแย่ลงเท่านั้น ในตอนนั้นเองที่เจียงอี้กลับมามีสติและดวงตาของเขาก็เผยความเดือดดาลขณะที่ตะโกนออกมาว่า มันคงจะหยาบคายหากว่าข้าไม่ตอบโต้กลับเจ้ากล้าลอบโจมตีข้างั้นหรือ งั้นก็จงตายซะ หว่างคิ้วของเจียงอี้สาดส่องไปด้วยแสงสีแดง ดาบวิญญาณทั้ง36เล่มกลายเป็นลำแสงสวรรค์และถูกฝังลงไปในหว่างคิ้วของเสี่ยจิน การโจมตีดวงจิตวิญญาณของเสียดวินถูกเจียงอี้ทำลายไปและดวงจิตของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาจะไปคิดได้อย่างไรว่าเจียงอี้จะไม่เป็นไรแถมยังกล้าที่จะโต้กลับด้วย เพียงชั่วขณะดาบวิญญาณของเจียงอี้ก็พุ่งเข้าสู่ทะเลแห่งดวงจิตของเสี่ยจินอย่างง่ายดายและเมื่อถึงคราวเขาโต้กลับบ้างดาบวิญญาณทั้ง36เล่มก็ฟาดฟันดวงจิตวิญญาณของเสี่ยวินไม่ยั้ง เสียดวินกระอักเลือดออกมาอีกครั้งร่างของเขาสั่นเทาขณะที่ดวงตาของเขากลอกไปมากลิ่นอายของเขาค่อยๆอ่อนลงไปในขณะที่ร่างของเขาร่วงลงไปอย่างไร้กำลัง ร่างของเสียดวินตกลงไปที่พื้นจนทำให้พื้นที่ตรงนั้นสั่นสะเทือน นอกจากนี้มันยังทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดพากันตกตะลึง เมื่อครู่นี้ตอนที่เสียดวินลอบโจมตี เจียงอี้ได้แยกดวงจิตวิญญาณโจมตีได้ และเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นที่เจียงอี้โต้กลับพวกเขาก็เห็นเพียงเสียดวินเพิ่งโน้มตัวไปทางเจียงอี้ก่อนที่ร่างของเขาจะตกลงมาอย่างไร้พลัง จากนั้นเขาก็สิ้นใจทันทีซึ่งพวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น อีฉานและหยินรั่วปิงมองหน้ากัน พวกนางทั้งคู่เห็นความประหลาดใจในแววตาของการศาสตร์เวทของเสียดวินมุ่งเน้นไปที่การโจมตีดวงจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่งของเขาอาจอยู่ในขอบเขตเทียนจุนระดับต่ำแต่การโจมตีดวงจิตวิญญาณนั้นแปลกมากจึงทำให้เขาค่อนข้างเลื่องชื่อในตระกูลเสีย แม้ว่าการโต้กลับของเจียงอี้จะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่เสียวินถูกสังหารภายในพริบตาได้อย่างไร มันมีเพียงคำอธิบายเดียวเท่านั้น คือการโจมตีดวงจิตวิญญาณของเจียงอี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าเสียดวินอย่างแน่นอน หลังจากที่พวกนางสรุปได้ดวงตาของพวกนางก็สว่างขึ้น การโจมตีดวงจิตวิญญาณมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากจะหยั่งรู้ได้ หากดวงจิตของคนผู้หนึ่งไม่แข็งแกร่งหรือไม่มีสมบัติป้องกันดวงจิต พวกเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาตายได้อย่างไรแม้ว่าจะถูกโจมตีดวงจิตวิญญาณกลับมาแล้วก็ตาม และเมื่อการโจมตีดวงจิตวิญญาณของเจียงอี้แข็งแกร่งมาก มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้ที่ควรค่าแก่การรับเข้าตระกูล อันที่จริงเจียงอี้ก็ตกตะลึงกับสถานการณ์ตอนนี้เช่นกัน ตอนที่เสียดวินลอบโจมตีเขาเขาเพียงโต้กลับเพราะความเดือดดาลและไม่คิดว่าจะเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ เขาได้สังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทันทีที่เขาแค่โต้กลับอย่างไม่คาดคิดเท่านั้น และดูเหมือนว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่ค่อนข้างมีฝีมือด้วย การโจมตีด้วยดาบวิญญาณมันไม่ป่าเถื่อนไปหน่อยหรือ อันที่จริงทั้งเจียงอี้ อีฉาน หยินรั่วปิงและคนอื่นๆเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่นี้เสียดวินได้ปลดปล่อยศาสตร์เวทชนิดพิเศษบางอย่างออกมาและพยายามจะควบคุมเจียงอี้เพื่อยึดสมบัติทั้ง3ชิ้นไป เขาไม่เคยนึกมาก่อนว่าเจียงอี้จะรู้วิธีการโจมตีดวงจิตวิญญาณ ดังนั้นการโจมตีของเขาจึงถูกเจียงอี้พังไม่เป็นท่าและทำให้ดวงจิตวิญญาณของเขาได้รับบาดเจ็บจากนั้นเจียงอี้ก็โต้กลับทันที มันเหมือนกับเกิดภัยพิบัติขึ้นกับเสี่ยจินแล้ว เพราะความแตกต่างในพลังการโจมตีดวงจิตวิญญาณของพวกเขาต่างกันมากเกินไป มันจึงกลายเป็นความล้มเหลวไปในทันทีจากการที่เขาคิดผิดไป หากว่าเสี่ยวินใช้การโจมตีดวงจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาตั้งแต่แรก ตอนนี้เจียงอี้คงต้องตายอย่างแน่นอน แต่แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญอีกต่อไป ในตอนนี้ทุกๆคนต่างพากันตกตะลึงเดิมที่ผู้เชี่ยวชาญจากจักรวรรดิเฟยหม่าเองก็จะลอบโจมตีเขาเช่นกัน แต่ในตอนนี้พวกเขาไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวอีกต่อไป มันไม่ใช่เพราะเขาสังหารเจียงอี้ไม่ได้ แต่พวกเขากลัวว่าจะทำให้เจียงอี้โกรธเคืองจนทำลายย่ามังกรยาจก ลุงจิน เสียงร้องของความโกรธเคืองดังก้องออกมาเสียเฟยเบิกตากว้างและจ้องมองเจียงอี้อย่างโกรธแค้น แต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปชั่วขณะ หากเจียงอี้ต้องการจะหนีภัยและไปเข้าหาเจี้ยนอู่อิง เสียจินก็จะตายไปอย่างไร้ประโยชน์ ยังไม่ถอยไปกันอีกหรอ เจียงอี้ยกกล่องหยกที่บรรจุย่ามังกรยาจกขึ้นมา สายตาเย็นชาของเขากวาดมองไปยังผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนจากจักรวรรดิเฟยหมา ซึ่งเจี้ยนอู่อิงมองไปยังเฟยฉีและเฟยฉีก็รีบสั่งการอย่างรวดเร็ว ทุกคนถอยกลับมา ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้งหมดถอยกลับไป10 กิโลเมตร แม้ว่าพวกเขาจะไปถึงระยะทางเท่านี้ได้ในพริบตา แต่ก็ไม่มีผู้ใดมั่นใจว่าจะสังหารเจียงอี้ได้ในทันที สุดท้ายแล้วเขาก็คือผู้ที่สวมเกราะเมคาอัคคีอยู่ และหากพวกเขาทำให้เจียงอี้โกรธก็จะไม่มีใครได้ย่ามังกรยาจกไป นายน้อยเสีย เจียงอี้จ้องมองไปทางเสียเฟยและพูดว่า ข้าไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับตระกูลของท่าน แต่สมาชิกตระกูลของท่านลอบโจมตีข้าก่อน มันคงจะไม่มากเกินกว่าเหตุที่ข้าจะสังหารเขากลับใช่ไหม ไม่เกินกว่าเหตุหรอก คำพูดนี้เหมือนว่าเสียเฟยจะกัดฟันพูดมันออกมา แต่เมื่อหันไปสบตากับเขา เสียเฟยก็ระงับความปรารถนาที่อยากจะสับเจียงอี้เป็นชิ้นๆกลับเข้าไปก่อนที่จะตอบว่าทุกคนจงฟังข้าให้ดีใครก็ตามที่กล้าทำอะไรโดยพลการและทำให้นายน้อยผู้นี้ขุ่นเคืองข้าจะสังหารพวกมันซะ ทายาทของเก้าตระกูลจักรพรรดินั้นน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง เจียงอี้ถอนหายใจอยู่ในใจและไม่สนใจพวกเขาอีกต่อไป แต่เขาจ้องมองไปที่อีฉานที่ยืนอยู่ทางใต้ห่างจากเขาไป3 กิโลเมตร เขายิ้มจางๆก่อนที่จะป้องกำปั้น เราไม่ได้พบกันนานเลยนะขอรับแม่นางอี สีหน้าของผู้คนมากมายเปลี่ยนไปทันที เจียงอี้รู้จักอีฉาน เขาจะไปขอหลบภัยกับอีฉานหรือ ความเย็นชาสาดผ่านดวงตาเสียเฟยและเจี้ยนอูอิง พวกเขาทั้งสองส่งสัญญาณบอกใบ้คนของพวกเขาให้สังหารเจียงอี้ทันทีหากเขากล้าทำอะไรไม่คิด เพราะหากพวกเขาไม่ได้ย่ามังกรยาจกไป พวกเขาก็จะไม่ยอมให้อีฉานได้มันไปเช่นกัน อีฉานสวมผ้าคลุมหน้าอยู่ดังนั้นมันจึงมองเห็นไม่ชัดว่านางกำลังแสดงออกเช่นไร แต่สีหน้ายิ้มแย้มที่ออกมาจากดวงตาของนางนั้นสามารถบ่งบอกได้เล็กน้อย นางป้องกำปั้นและตอบกลับคำทักทาย นายน้อยเจียงเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ